ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมใน Mr.Alonez Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Cabalmobile นะครับผมเช่นเคยเลย ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันจากEP ที่แล้วนะครับที่ผมได้พาไปลง ดันเซียนาเขียวหรือว่าบอลเขียวนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็ จะพานะฮะผมไป ลงอีกดันหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเป็นดันเซียนานะฮะ B1F หรือว่าบอลส้มนั่นเองนะฮะก็เป็นอีกดันหนึ่งนะครับที่สามารถลงไปฟาร์มเนาะแล้วก็สามารถ drop นะครับผมเป็นกำไรนะฮะของดันนะฮะได้อีกด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยดันที่จะพาไปลงวันนี้นะครับก็จะเป็นดันนะฮะที่มีโอกาส drop นะครับก็จะเป็นกำไลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือกำไลที่เป็นProduce นะฮะ Bracelet นั่นเอง ก็จะเป็นแบบกำไลประมาณนี้นะฮะรูปประมาณนี้แล้วก็ option นะครับก็คือเราอาจจะต้องไปลุ้นเอานะครับ option ที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณ crit damage 777อะไรเงี้ยคือกำไลเหล่านี้ข้อดีเลยนะฮะถ้าเทียบกับพวกกำไลที่เป็นกำไลพวกแบบBracelet of Fighter อะไรเงี้ยคือ พวกเนี้ยมันจะได้ค่าที่ ได้ทั้งแบบพวกค่า amp ค่า Attack อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกกำไลที่เป็นแบบพวกเซียนาอะไรเงี้ย นะฮะมันจะได้ค่าที่เป็น Max Critical Rate นะฮะหรือแม้แต่ดันที่เป็น กำไลแบบ Produce เนี่ยก็ได้เป็น Max Crit Rate นะฮะเช่นเดียวกันก็ เดี๋ยวเราไปซื้อดันกันก่อนนะครับ โอ้ดันอนละ75ไม่ใช่อันนี้ผมตั้งเป็นสูงไว้อยู่เนาะเดี๋ยวมาดูกันโอเคดันอนละ750,000เดี๋ยวซื้อยาเกตเตรียมไว้ด้วยดีกว่า โอเคประมาณนี้นะฮะน่าจะพอแล้วเดี๋ยวเราวาร์ปนะฮะไปลุยดันกันเลย นี่ฮะเรามาอยู่หน้าดันกันแล้วนะครับก็ดันนี้นะฮะจุดลงจะเป็นจุดเดียวนะฮะกับดันบอลเขียวเลยนี่ฮะก็จะเป็นเซียนานะครับ B1F เดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนเนาะ ของที่ drop ในดันนะครับก็อาจจะได้ของที่ไม่ดีนะครับเท่าที่เป็นซีน่า B2F นะครับแต่เรามารีวิวของคร่าวๆกันก่อนนะฮะอาวุธก็จะเป็นระดับ Red Osmium นะครับผม Armor ก็จะเป็นระดับ Mystic นะครับผมหรือว่า Telegans ผ้าคลุมก็จะเป็นระดับ rare เนาะมอเตอร์ไซค์เป็น RW3 สร้อย Resist 4 หู Def 4 นะครับผมแล้วก็นี่Produce Bracelet ที่ผมบอกนะครับเราก็จะสามารถที่จะมาสุ่มนะฮะได้ในดันนี้นะครับ เจาะสูงสุดก็จะเป็นเจาะขาวนะฮะก็จะมีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะครับในดันนี้แล้วก็จะเป็น ชิ้นส่วนนะครับในการคราฟผู้ช่วยต่างๆเนาะเดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลย ดันนี้นะครับผมความซับซ้อนจะไม่ได้ซับซ้อนเท่าดันบอลเขียวนะครับเราก็จะสามารถ เดินนะครับผมไล่ quest ไปนะฮะได้เรื่อยๆเลย แต่เดี๋ยวจะมีจุดนะครับผมที่เราอาจจะต้องเลือกเนาะว่าเราต้องการที่จะ เข้าไปในห้องสุ่มเป็น กำไลที่ผมบอกนะครับหรือเปล่าถ้าเราต้องการเราก็อาจจะต้องแบบ เคลียร์ quest จุดจุดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่เคลียร์จุดนั้นเนี่ยเราก็ จะไม่สามารถลุ้นกำไรนะครับผมได้เลย ความยากดันนี้ไม่ได้ยากนะครับผมจริงๆของพึ่งของไม่เยอะมากนะครับดันนี้ แต่ก็เน้นแบบ อาจจะต้องมีหยวนเนาะก็จะทำ damage นะฮะได้ดีหน่อย นี่เราก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับผมเรื่อยๆของดันนี้ยังไม่ได้ drop ของอะไรแบบ เยอะแยะมากมายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเน้นชิ้นใหญ่ๆกันอย่างเช่นแบบเป็นเจาะขาวนะครับหรือว่าเป็นกำไลอย่างที่ผมบอกครับสำหรับใครที่ยังลงบอลเขียวไม่ไหวสามารถมาลงดันนี้นะครับผมเพื่อฟาร์มค่อยๆอัปเกรดของนะฮะกันไปก่อนก็ได้ นี่ฮะก็ค่อยๆแบบไล่ทีละจุดไปนะครับ ดันนี้เนี่ยสามารถกดวิ่ง quest นะครับได้ทั้งดันเลยมั้งนะ เหมือนดันเนี้ยจะไม่แบบไม่เหมือนดันบอลเขียว นี่ก็ค่อยๆแบบค่อยๆตีนะครับผมค่อยๆเคลียร์กันไป แต่สำหรับใครที่ลงบอลเขียวไหวเนี่ยผมแนะนำว่าลงเป็นบอลเขียวนะครับไปได้เลยเนาะเพราะว่าบอลเขียวเนี่ยคือระดับขั้นของของเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างสูงกว่าดันนี้นะครับแต่ถ้าใครที่ยังลงบอลเขียวไม่ไหวสามารถลงดันนี้นะครับผมมาฟาร์มก่อนก็ได้ อ้าว เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น หลุดเฉยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันใหม่นะครับ กำลังตีนะฮะดูเดือดเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาอยู่ในดันกันต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสจุดที่2นะครับ เนี่ยสังเกตว่าบอส monster ในดันต่างๆอะไรเงี้ยเวลก็จะไม่สูงมากนะครับเวลแค่100ประมาณ150อะไรเงี้ยเท่านั้นเอง ถ้าเราเลเวลเยอะกว่ามอนเนี่ยเราก็ทำ damage อะไรเงี้ยได้แบบดีกว่าเนาะเพราะว่ามอนเนี่ยจะเป็นแบบเป็นหัวเทาเลย นี่ครับไม่มีอะไรมากครับผมดันนี้ก็เนี่ยวิ่งไล่ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เจ้าบอสตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบลงมาแล้วเลเวลยังไม่ตันอะไรเงี้ย คือบอสตัวนี้ก็ตีค่อนข้างแรงเนาะ เองเจโร่เนี่ย โอเค ตัวนี้ก็ตายกันไปแล้วนะฮะ ได้หินขาวมาเม็ดนึงเนี่ย หลุดค่าดันแล้วนะครับ ตอนนี้หินขาวแพงมากนะ 8-9 แสน ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะถึง 1M กันเลยทีเดียว ลงดันนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็แบบ ไม่ต้องได้ของดีมากก็ได้เนาะ แต่ขอให้ได้หิน <laughs> ได้หินตอนเนี้ยก็แบบยังแบบเก็บสะสมไปได้เรื่อยๆครับ แต่ถ้าได้ของชิ้นใหญ่ก็ดี โอเค อันนี้เรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะครับ จุดนี้จะมี monster นะครับผม 2 ตัวนี่ฮะ มันจะเกิด มันจะเป็นบอสอะครับ เกิดแบบคู่กันเลยเนาะ เราก็ต้องตีนะครับผม ให้ตายพร้อมๆกันเนาะทั้ง2ตัว ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราตีแล้วแบบตัวหนึ่งตายก่อนอะไรเงี้ย แล้วเราไปตีอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเกิดมานะครับ เราต้องตีแล้วทำ damage เนี่ยให้มันตายแบบพร้อมๆกัน เนี่ยผมจะเหลือเลือดไว้ เหลือเลือดติดไว้หน่อยนึงนะครับ ไม่งั้นเราจะต้องเสียเวลานะฮะ มาเก็บแบบอีกชีวิตหนึ่งของมัน นี่เราก็มาตีอีกร่างนึงนะฮะ ต้องรีบเคลียร์เลยเนี่ย ถ้าเคลียร์ไม่ทันเนี่ย มันก็จะเกิดมานะครับอีกครั้ง โอเค อันนี้พอเราเคลียร์เสร็จนะฮะ ก็จะได้กล่องนี้เกิดขึ้น แล้วก็ตีกล่องนะฮะ โอ้ ได้หินขาวนะฮะ มาอีกเม็ดนึง ผมกำไรแล้วครับดันนี้ นี่เป็นทริคแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครที่ไม่ต้องการ คือถ้าปกติเรากดวิ่ง quest เนี่ย มันก็จะวิ่งนะฮะ แบบไปตามทางเนี่ย มันก็จะลงไปตามทางใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครที่แบบเร่งรีบหน่อยนะครับ เรามายืนบนสะพานนะครับ จุดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราเอา ไปกดแตะนะฮะ ตรงที่มีแสงข้างล่างเนี่ย เนี่ยเรากดแตะตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะมี quest ขึ้นมาปุ๊บเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบมาได้เลยนะฮะ อันนี้ถ้าใครที่แบบว่าต้องการแบบความรวดเร็วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแบบทำแบบนี้นะครับผมมาได้เลย มาถึงจุดตรงนี้นะฮะพอเรากดเข้ามาเนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับจุดตรงนี้จะสังเกตว่าจะมี monster นะครับผมที่ชื่อแปลกประหลาดนะครับกว่าตัวอื่นๆนั่นก็คือนี่ฮะ Umbra the Weak นะฮะให้เราตีตัวนี้เนาะถ้าเราต้องการไปจุดลับเพื่อลุ้นอีกกล่องหนึ่งนะครับที่มีโอกาส drop เป็นตัวPidius Bracelet หรือว่ากำไลที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับแล้วก็เก็บของชิ้นนี้ด้วยนะ เก็บเสร็จให้เรามาคุยกับเสาแท่นใกล้ๆตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็กดวิ่ง quest นะฮะไปจุดต่อไปได้เลย อันนี้คือจุดสำคัญนะครับถ้าเกิดใครที่ต้องการไปห้องลับนะเราก็ต้อง ฆ่า monster Umbra the Weak นะฮะแล้วคุยกับ quest จุดตรงนั้นก่อน โอเคแล้วก็เราก็มาจุดต่อไปกันครับ มาถึงจุดนี้นะฮะเราก็คุย quest ต่างๆเนี่ยปกติก็จะมี monster เนี่ย เกิดนะฮะผมเยอะแยะมากมายเลย อ๋อเดี๋ยวนะตะกี้เรากดคุย quest ใช่ไหมครับแล้วก็พอเรากดวิ่ง quest มาเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเรากดวิ่ง quest นะครับคือเนี่ยมันก็จะแบบวิ่งไปยังแบบเนี่ยวิ่งกลับไปเรื่อยๆเลยนะแต่ถ้าใครที่ต้องการไปยังจุดลับนะครับพอเราวนกลับมาเนี่ยเราจะมาเจอกับเสาต้นนี้ครับมันจะมีเป็นเสาเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันจะมีเป็น quest ให้เรากดเข้าไปยังห้อง quest เนี่ยมันก็จะเข้ามายัง ห้องลับนะครับเราก็จะสามารถตีเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อลุ้นของเนี่ยได้เลย อันนี้ผมได้เป็นแบบ เป็นของแบบทั่วไปเนาะก็กล่องนี้ครับมันมีโอกาสที่จะลุ้นได้เป็นกำไลนะฮะผมที่ผมบอกนะฮะ ใครที่ของไม่เยอะนะฮะสามารถมาฟาร์มดันนี้นะครับผมเก็บเกี่ยวของนะฮะเก็บชิ้นส่วนสำคัญนะฮะอย่างเช่นแบบใครยังไม่มีกำไลใส่อะไรเงี้ยก็สามารถมาฟาร์มดันนี้นะครับผมเพื่อหากำไลใส่ได้เนาะ พอเรา ไปยังห้องลับนะครับพอเรากดออกมาเนี่ยมันจะพาเราเนี่ยไปยังจุดเริ่มต้นนะครับของดันอันเนี้ยคืออาจจะเป็นแบบจุดเล็กๆน้อยๆเนาะที่ว่าถ้าเราเลือกที่จะไปห้องลับเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบมาเดินในดันนะครับใหม่ เพราะว่ามันจะส่งเราไปเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยเราก็ต้องมาเสียเวลาเดินตรงนี้ครับผมเล็กน้อยแต่ใครที่ต้องการฟาร์มแล้วก็ลุ้นหากำไรเนี่ยก็อาจจะต้องแบบยอมนะฮะในส่วนตรงนี้แต่ถ้าใครที่ต้องการแบบข้ามไปเลยนะฮะเราก็จะสามารถที่จะกดคุย quest ดำเนินการเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไปยังจุดต่อไปนะฮะของดันได้เลยก็ไม่ต้องมาเดินแบบนี้ อันนี้ผมหลงแล้วเนี่ย อ๋อมาทางนี้นี่เอง โอเค นี่ฮะคือปกติเนี่ยพอเรากดคุย quest ใช่ไหมครับ quest มันก็จะพาเราเนี่ยมาคุยยังจุดที่เป็นแท่นตรงเนี้ยแท่นบูชาแล้วก็เราก็กดวิ่ง quest นะฮะไปต่อได้ เนี่ยส่วนจุดเนี้ยที่เราบอกนะฮะว่าเราคุย quest เนี่ยมันคือตรงนี้ นะฮะ มันก็จะต่างกันแบบเล็กน้อยนะครับแต่แค่ว่าถ้าเราเข้าไปห้องลับเนี่ยเราก็ต้องไปเดิน quest ใหม่ เราก็ต้องมาเดินมาใหม่นะครับเพราะว่ามันต้องเดินจากจุดเริ่มต้นนะครับผมมาเลย นี่พอเรากดคุย quest นะครับมันก็คุยนะฮะไปได้เรื่อยๆเลยถึงตรงนี้ก็จะมี monster นะฮะเกิด เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้เราก็ค่อยๆตีเนาะ ก็เป็นอีกดันหนึ่งนะครับผมที่ผมเคยบอกว่าสามารถเข้ามาเก็บเลเวลได้นะครับความยากของดันบอลส้มเนี่ยถือว่า ยังไม่ยากเท่าดันบอลเขียวนะครับใครที่เลเวลยังไม่สูงมากนะครับแบบประมาณ130ถึง140อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาเก็บเลเวลนะครับผมภายในดันนี้ได้ มาถึงจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอสปลานะครับผมลาซิน ก็ค่อยๆตีนะครับผมไปบอสตรงนี้เนี่ยถ้าใครเลเวลยังไม่สูงเนี่ยข้อควรระวังเลยนะครับก็คือเจ้าบอสตัวเนี่ยพอเลือดมันลดไปเหลือประมาณครึ่งหลอดเนี่ยมันจะใช้เป็นท่าพิเศษนะครับก็คือว่ามีโอกาสโจมตีเนี่ยแล้วเราจะติด stun นะครับแล้วติด stun แบบนานมากนะ นี่ลดความแข็งแกร่งของเจ้านะครับเนี่ยก็ลดค่าแบบพลังโจมตีนะครับผมของเราลงไปพอประมาณเลยครับ โอเคนี่เราก็เคลียร์กันได้แล้วนะฮะก็ไปจุดต่อไปนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นบอสสุดท้ายแล้วนะฮะของ dungeon นี้นะครับผม ลุ้นเจาะขาวกันครับ <laughs> ดูว่าจะได้หรือเปล่า จริงๆผมเล่นมาเนี่ยยังไม่เคย drop เจาะขาวด้วยตัวเองเลยนะสักครั้งหนึ่ง เจาะ เจาะแดงเจาะแดงนี่เหมือนผมจะเคยได้แล้วนะครับแต่ว่าเจาะขาวนี้แบบยังไม่เคยเห็นนะครับผมกับตาตัวเองเลยจากการลง dungeon เนี่ย แต่ตอนที่ผมแบบลงกับเพื่อนนะครับผมก็โหคนที่ drop เจาะขาวเนี่ยจะได้ฉายาพิเศษเลยนะฮะ The อะไรนะ Who the one who open the base มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดแบบเท่มากๆเป็นฉายาแบบของคนที่แบบ drop เจาะขาวนะครับ ก็หวังว่านะครับผมสักวันหนึ่งผมจะได้ใส่ฉายานั้น โอเคนี่เราก็เคลียร์แบบบอสสุดท้ายกันไปแล้วนะครับ เนี่ยบอสสุดท้ายของดันส่วนใหญ่เนี่ยกล่องสุดท้ายจะ drop เป็นlegendary นะครับก็จะเป็นแบบกล่องที่ลุ้นแบบของที่ดีที่สุดนะครับของดัน โอเคนี่เราก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลงอีกรอบนะฮะอยากจะให้ได้เห็นตัวที่เป็นกำไรกันครับ โอเคนี่เราก็มาลงกันอีกรอบนะฮะรอบ2ดำเนินการทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะเร่งหน่อยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะมากแล้วเนาะ เดี๋ยวเรา ลุ้นหินกันสักหน่อยครับ เนี่ยจบดันเนี่ยมันลงแค่รอบเดียวนะได้หินมาเม็ดนึงเลยนะครับคือ ถ้าเราลงจนจบดันเนี่ยยังไงก็คุ้มเพราะว่าดันเนี่ยผมซื้อมาแค่ 750,000 เนาะแต่หินขาวเนี่ยมันก้อนละ 900,000 ละ มีเวลาว่างอาจจะแบบมาลงแบบลงขำๆลงเล่นๆก็ได้นะครับวันละรอบอะไรเงี้ยเพราะว่ายังไงก็กำไรแน่นอนครับดันนี้ ดัน 750,000 เนาะเราเข้ามาเนี่ยลุ้น drop หินในดันอีกนะครับตีง่ายๆถ้าเรา drop หินขาวในดันเนี่ยได้อีก2ก้อนนะครับแล้วก็ได้จากจดหมายเนี่ยอีกก้อนหนึ่งเป็น3ก้อนเนี่ยคือเราลงรอบหนึ่งยังไงเราก็กำไร 2M ครับแน่ๆใช้เวลาลงแค่ ใครแบบ ใครของแรงๆหน่อยเนี่ยผมว่าไม่เกิน10นาทีก็จบแล้วนะหรืออย่างช้าเลยประมาณ20นาทีครับ จริงๆพวกอาวุธเนี่ยมันจะมีเป็นอาวุธ2รูอะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปขายอะไรเงี้ยมันก็จะแบบพอได้ราคาอยู่นะ เหมือนอาวุธ2รูเนี่ยก็จะมีคนที่แบบทำของอะไรเงี้ยแบบคราฟของอะครับผมเขาก็ต้องการอาวุธ2รูนะครับผมเพื่อเอาไปใช้คราฟ ก็พอได้ราคานะครับ อย่างที่ผมเคยเช็คเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 มั้งครับแต่ถ้าเป็นขั้นซิกเนี่ยอย่างดาบเบสอะไรเงี้ยก็หลาย M อยู่นะประมาณเกือบ 10M เลยแหละ แต่ดันนี้จะ drop สูงสุดแค่ red osmium เนาะจะไม่ถึงขั้นซิก เนี่ยมอไซค์ผมยังเดิมๆอยู่เลยนะฮะ จริงๆก็แบบอยากได้มอไซค์ใหม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยว อาจจะต้องแบบฟาร์มแล้วก็เก็บเงินนะฮะซื้อดาบซื้ออาวุธก่อน เพราะว่า คือตอนเนี้ย ความรู้สึกผมเนี่ยคือตัวละครผมเนี่ยความถึกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ลงดันต่างๆเนี่ยไหวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าความแรงตอนเนี้ยเนื่องจากอาวุธเนี่ยก็แบบยังบวกไม่เยอะนะฮะ ว่าจะเก็บแบบเก็บ M ซื้อเป็นดาบบวก15นะครับผมก่อน พอถ้าได้ดาบบวก15มาเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยผมจะสามารถ ลงดันต่างๆเนี่ยทำเวลาเนี่ยได้เร็วกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบเร่ง หาเงิน M นะฮะได้ไวกว่านี้ เนี่ยถ้าได้ดาบแบบบวก15มา2ข้างเนี่ยผมว่านะก็ตีแรงขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลย เพราะว่าดาบบวก15เนี่ย พลังโจมตีมัน400กว่าๆเลยนะครับ2ข้างเนี่ยก็บวกไปอีกประมาณ300อะครับ โดยประมาณนะถ้าได้ใส่เป็นบวก15 2ข้าง เอ้ย นะครับ ตรงนี้นะฮะก็เป็นแบบจุดเดิมนะครับผม ก็ต้องมาตีนะฮะ อุมพาเดอะวีคเหมือนเดิมเลย รอบนี้คิดว่านะครับก็จะไวกว่าเดิมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็แบบไม่ค่อยได้แวะไม่ค่อยได้อะไรเยอะ แล้วก็ตรงนี้เราก็กดแบบเดิน quest นะครับผมเดินกลับไปไม่ต้องเดินเองก็ได้นะแต่ว่าแบบพอมาถึงจุดที่เป็นเสาอะครับเราก็ต้องแวะคุยก่อน จุดตรงนี้นะฮะเราก็ต้องแบบคุยตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้าไป เนี่ยเราก็ตีนะโอ้นี่ครับทุกคนนี่เนี่ย unique item นะฮะนี่ผม drop มาแบบ2ชิ้นเลยนะครับแล้วเราก็ต้องมาลุ้นนะฮะว่า โอ้ความสำเร็จขึ้นเลยเพราะว่าตัวนี้ ผมยังไม่เคย drop เหมือนกันนะฮะตัว base แต่ถ้าเป็นตัว FB เนี่ยที่ผมเคยเล่นเนี่ยก็เคย drop นะฮะบ่อยแล้วถ้าเป็น FB เดี๋ยวเราไปลุ้น option กันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ตรงนี้ผมขอเดินก่อน ดันนี้ทางแยกมันเยอะมากนะครับ เป็นเหมือนเขาวงกตเลย ผมเดินหลงบ่อยมากครับดันนี้ โอเค มาถึงจุดนี้แล้วก็คุย quest นะฮะได้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นนี้กันฮะ นี่ Amp Attack Key นะครับ ยังไม่สวย อันนี้ก็เป็น Amp Attack Key นะครับ ก็ถือว่ายังไม่สวยมากเนาะ ถ้าได้ option ไม่ดีเนี่ย เรายังสามารถย่อยนะครับผมได้ นี่ฮะ ได้เป็นส่วนที่เป็นเศษนะครับผมของกำไร จะบอกว่าเศษของกำไรเนี่ยก็มีมูลค่านะครับผม มีราคาเหมือนกัน ใครที่ลงมาหากำไรนะครับ แล้วได้ option ไม่ดีก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ จะบอกว่าเศษเนี่ยก็มีราคานะครับ เดี๋ยวจบดันเดี๋ยวผมพาไปเช็คราคากันอีกทีเนาะ แต่ถ้าใครที่ drop ได้ option ดีๆนะครับ ก็จะเป็นกำไรยิ่งกว่า เพราะว่า option สวยๆ เราสามารถที่จะเอาไปขายนะครับผมได้เลย หรือใส่เองนะครับก็ได้เหมือนกัน ยิ่งแบบเป็น amp ล้วนหรือว่าเป็นคีล้วนนะครับผมก็ดีเลย ได้หินขาวมา 4 เม็ดแล้วนะ ลงดัน 2 รอบ หินขาว 4 เม็ดเนี่ยก็ได้มาประมาณ 3.6M แล้วนะครับ ก็คืนทุนแล้วครับ เพราะว่าผมซื้อมาดัน 2 รอบเนี่ยแค่ประมาณ 1.5M เท่านั้นเอง โอเค รอบที่2นะครับผมเราก็จบกันไป เดี๋ยวมาลุ้นกองสุดท้ายกัน ดาบแดง skill โอเค เดี๋ยวไปจบดันกันเลยนะครับ รอบนี้ใช้เวลาไป 9 นาทีนะครับ ก็ไม่ถึง 10 นาทีเนาะนี่ แล้วก็จบ 2 รอบเนี่ยได้ dungeon นะครับมาอีกอันนึง แล้วก็จะสามารถแบบลงต่อได้เลยนะครับอีกครั้งหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมจะพานะครับผมทุกคนมาเช็คราคากันนะครับผมอย่างที่บอกนะครับก็คือ เดี๋ยวนะเศษอยู่ไหนแล้วโอเคเศษอยู่นี้นะครับ ก็นี่ฮะ2อันนะครับผมขายได้ 12M ก็ตกเศษอันละ 6M นะครับเนี่ยก็เป็นอีกดันหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถลงไปนะครับดันไม่โหดมากนะครับพอมีของหน่อยก็สามารถลงนะครับไปฟาร์มดันนี้ได้แล้วนะครับลงไปนะฮะ drop หากำไรนะครับใส่เองก็ได้ขายก็ได้นะครับหรือ option ไม่ดีก็ยังสามารถที่จะย่อยนะฮะผมมาเป็นเศษของเศษกำไรนะฮะสีเขียวๆเนี่ยมาขายนะครับผมในตลาดได้อีกอันนี้ผมเก็บไว้เนาะเป็นเศษเอาไว้ craft นะครับผมไว้ craft หากำไรเจาะนะฮะใช้เองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็พาไปลงบอลส้มกันนะครับสำหรับใครที่ยังลงบอลเขียวไม่ไหวเนาะก็ลงบอลส้มนะครับผมฟาร์มได้เหมือนกันเนาะโอกาสได้ของต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะเลยทีเดียว โอเคก็เป็นประมาณนี้ครับหวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์นะฮะกับ เพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาดูเนาะไม่มากก็น้อยนะครับใครมี เพิ่มเติมตรงไหนนะครับมีข้อเสนอตรงไหนสามารถฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมนะครับผมให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวนะครับผมสวัสดีครับ